สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูล ในส่วนของ พายุฤดูร้อนในช่วงบ่ายนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ตอนเช้าอยู่ที่แถวอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็มีทิศทางแนวโน้มที่จะเข้ามาสู่ในส่วนของ ภาคกลางแล้วก็ ภาคเหนือรวมทั้งภาคตะวันออกนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ล่าสุดนะครับดูจากลักษณะการเคลื่อนที่ของ กลุ่มเมฆฝนนะครับเป็นภาพถ่าย ทางดาวเทียมเนี่ยจะเห็นว่า กลุ่มเมฆฝนก็เริ่มที่จะมีการขยายตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามายังข้างในนะครับ ก็มีการ หมุนตัวนะครับโดยเคลื่อนที่จากด้าน ตะวัน เคลื่อนที่จากตะวันออกเฉียงเหนือลงมายังด้านตะวันตกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่ตามมานะครับ ในขณะเดียวกันดูองค์ประกอบที่จะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วง 2-3 วันนี้นะครับก็จะเห็นว่า ข้างล่างนี้นะครับที่กำลัง ก่อตัวขึ้นตรงนี้กลุ่มฝนนี้นะครับเป็นลักษณะของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่คาดว่า จะ ก่อตัวขึ้นเป็นในส่วนของ พายุหมุนเขตร้อนนะครับซึ่งจะมาส่งผลให้ฝนในประเทศไทยตกอย่างต่อเนื่องนะครับถัดจากในส่วนของพายุฤดูร้อนแล้วก็ในขณะเดียวกันในส่วนด้านตะวันออกเฉียงใต้ด้านนี้นะครับก็มีกลุ่ม หย่อมความกดอากาศต่ำอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเริ่มเห็นว่ามีกลุ่มฝนหลายๆกลุ่มนะครับเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นในด้าน นี้นะครับด้านฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ ด้านนี้ด้านตะวันออกของประเทศเนี่ยกำลังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นซึ่งน่าจะส่งผลให้ในวันนี้ ก็หลายๆพื้นที่ก็จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับรวมทั้งเมื่อวานนี้ขออภัยเมื่อเช้านี้ ในส่วนของด้านอีสานตอนบนเนี่ยก็ น่าจะมีมาซ้ำต่อเนื่องนะครับใน อาจจะค่ำคืนนี้หรือว่าบ่ายๆแก่ๆเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับสำหรับช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาอัปเดตนิดนึงนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับจะสังเกตว่า เช็คจากเรดาร์ของขอนแก่นณเวลานี้นะครับก็คือ ฝนเริ่มเคลื่อนลงมาข้างล่างครับตอนนี้เลยอีสานใต้ไปแล้วนะครับก็น่าจะเข้าสู่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับในโซนนี้นะครับ ส่วน ในโซนแถวสกลนครแถว นครพนมนะครับที่เมื่อเช้านี้ฝนตกก็ตอนนี้ก็เริ่มซาลงไปแล้วแล้วก็อาจจะมีกลุ่มฝน กระจายเล็กน้อยนะครับในส่วนของพื้นที่ที่ฝนตกเมื่อเช้านี้รวมทั้งในโซนนี้นะครับ โซนที่ฝนตกเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าอาจจะได้น้ำได้เนื้อนิดนึงนะครับน่าจะแช่นานแล้วก็ หลังจากที่ตกหนักแล้วก็มีการตกแช่ในลักษณะตกปล่อยๆนะครับหรือแถวอีสานเรียกฝนลินนะครับ ก็จะแช่ลินอยู่แถวนี้นะครับก็ยังพอมีฝนต่อเนื่องแต่ตัวที่เป็นแนวปะทะอากาศร้อนกับอากาศเย็นก็คือตอนนี้เคลื่อนที่ลงมายังรอยต่อระหว่างอีสานล่างกับภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนจะอยู่แถวนี้นะครับ แถวเพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับมีเพชรบูรณ์มีชัยภูมินะภักดีชุมพล แถวเทพสถิตชัยภูมินะครับตรงนี้สีแดงจ้าแสดงว่าฝนกำลังค่อนข้างจะลมแรงนะฝนหนักวิเชียรบุรีรอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับ ชัยภูมิตรงนี้นะครับรวมทั้งหนองบัวระเวชัยภูมินะครับซับใหญ่ชัยภูมิจตุรัสนะครับ แล้วก็พระทองคำนะครับ ด่านขุนทดนะครับสีคิ้วนะครับแล้วก็เมืองชัยภูมิเพราะฉะนั้นก็คือในอีสานใต้นะครับลงมาถึงโคราชเนี่ยช่วงนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับก็เป็นรอยต่อนะก็คือต่อเนื่องมาจากภาคอีสานตอนบนแล้วมาตอนกลางแล้วก็ตอนนี้ลงไปตอนล่างนะครับ แถวคอนบุรีแถว สีคิ้วของโคราชนะครับก็คือฝนก็ต่อเนื่องไปยังข้างล่างนะครับก็คือ มีทิศทางเคลื่อนจากตะวันออกมายังตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่คือในส่วนที่เรดาร์ที่ขอนแก่น จับได้ในส่วนตอนนี้นะครับ ส่วนสกลนครเนี่ยก็จะเห็นว่า กลุ่มฝนก็เริ่มจะซาแต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาซ้ำนะครับกลุ่มที่ เป็นลักษณะอยู่ด้านนี้นะครับอาจจะเคลื่อนที่เข้ามา ซ้ำต่อเนื่องน่าจะทำให้อีสานตอนบนมีฝนต่อเนื่องได้ในช่วงค่ำคืนนี้บ่ายถึงค่ำนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะครับ แล้วก็ไปดูเรดาร์ที่อุบลนะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ที่กำลังเคลื่อนที่นะครับน่าจะมาด้านตะวันออกนะครับก็อาจจะส่งผลให้ทางด้านภาคตะวันออกฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ แล้วก็ไปดู เรดาร์ที่ชัยนาทนะครับก็จับกลุ่มฝนได้อยู่กลุ่มนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนที่จาก ภาคอีสานตอนล่างเข้าสู่ ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับน่าจะเข้าสู่ภาคกลางในช่วงบ่ายนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับที่อยู่แถวอีสานตอนล่างนี่ครับรอยต่อระหว่างเหนือกับอีสานนะครับแล้วก็กลางเนี่ย น่าจะต่อเนื่องมานะครับในส่วนของ เป็นแนวปะทะอากาศร้อนนะครับกับอากาศเย็นที่เคลื่อนที่มานะเพราะฉะนั้นแนวนี้ฝนจะลมจะแรงนะครับแล้วก็ฟ้าค่อนข้างจะเสียงดังนะครับระวังฟ้าผ่านะครับ นี่นะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ก่อตัวที่ภาคตะวันออกนะครับก็จะเห็นว่าอยู่แถวอีกชุดหนึ่งอยู่แถว นายอามจันทบุรีแถวแกลงระยองแถวเขาชะเมาระยองนะครับแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาคตะวันออกนี่ก็เนี่ยจันทบุรีนี่นะครับโซนนี้นะครับก็จะมีฝนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังเข้ามานะครับน่าจะเคลื่อนที่เข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับ ส่วนฝนที่กลุ่มใต้ที่อยู่โซนข้างล่างนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่อยู่ภาคตะวันออกนะครับตอนนี้ แถวชุมพรแถวใต้ยังไม่เจอกลุ่มฝนนะครับรอบนี้จะเน้นในส่วนของ อีสานกลางตะวันออกแล้วก็พบเจอกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่แถวนครศรีธรรมราชนี่นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่เจออยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับก็คือกำลังเคลื่อน ลงไปด้านตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าสู่จังหวัดต่อไปก็คือภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางนะครับที่จะรับฝนนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของโซนอีสานตอนบนก็อาจจะมีเข้ามาซ้ำใหม่เรื่อยๆในรอบต่อไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะไม่เห็นในส่วนของ ทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับที่เมื่อเช้านี้ก็ จะแช่อยู่แถวอีสานตอนบนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ต่อไปยังอีสานกลางแล้วก็ลงไปอีสานล่างนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ทำให้เกิดฝนตกแล้วก็น่าจะมีต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับในฝนในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามี ในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่จะ ทำให้มีฝน ต่อไปได้ถึงช่วงอาทิตย์หน้าเลยทีเดียวนะครับก็หลายๆท่านที่ ยังไม่รับฝนก็อาจจะ ได้รับน้ำในครั้งนี้นะครับก็เตรียมในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตะวันออกนะครับที่เริ่มก่อตัวแล้วก็เคลื่อนที่ เข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่เช่นเดียวกันนะครับที่อยู่โซนตะวันออกนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ แล้วก็ มีอีกหลายๆพื้นที่ที่กำลังก่อตัวนะครับดูทิศ ของดูกลุ่มฝนชัยนาทนี่นะครับตรงนี้ที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนะคือในส่วนของโซนนี้นะครับเตรียมรับฝนนะครับต่อจาก เนี่ยนะครับอีสานก็เป็นกลางกับเหนือนะครับที่น่าจะได้รับฝนในช่วงบ่ายนี้นะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนนะครับก็อัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับดูลักษณะ ประเทศไทยวันนี้ก็น่าจะคลายร้อนได้นะครับในส่วนของ เนื่องจากมีกลุ่มฝนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ